2นับ3กดอัดไปแล้ว และเรื่องมันมีว่าทุกคนครับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว เรามารวมตัวกัน 14 คนเพื่อมาเล่น US Jukucrush UHC ซีซั่น6ครับผม
ครับครับผม
ต้องตบมือครับ ควรจะตบมือนะฮะควรจะตบมือครับตบมือ
เฮ้ยตบมือดิครับ เฮ้ย ตอนอะไรครับ
อะไรเราก็เพิ่งนึกได้เนอะ
ปิดจอด
จะ ตันเลย
โอเค วันนี้เรามีแขกรับเชิญมาด้วยนะครับ มีน้องเซ่นะครับ พี่วอปนะครับผมบายุรินะครับ แล้วก็มาโซโกสนะครับผม มากันเป็นคู่นะฮะ ครับ ส่วนกติกานะครับ ในซีซั่นนี้จะแตกต่างไปหน่อย เพราะฉะนั้นขอน้องเคนอธิบายกติกานิดนึงสิ
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายปลายทางท่านเรียก
อยู่ไหนวะ
คนเยอะเกินเฮ้ยคนเยอะเกิน
ยังไง
กติกานะครับ ถ้าเกิด เจอคนไหนก็ทีมกับคนนั้นเลยนะครับแล้วก็จะเป็น teammate ตลอดทั้งเกมนะครับ ห้ามเปลี่ยนทีมหลังจากที่มี teammate นะครับ ไม่ใช่ teammate เราตายแล้วก็ไปหาคนใหม่ไม่ได้นะครับ แล้วก็ตอน World Border 1,500 บล็อกคูณ1,500 บล็อกลดเหลือ200คูณ200 บล็อกภายใน ภายใน2ชั่วโมงครับ
โอเค ประมาณนั้นมีใครข้องใจกติกาไหม เดี๋ยว add ทีมเดี๋ยวให้เคนจัดการเอง ขอขอบคุณน้องเคนซอฟมากที่สนับสนุนเซิร์ฟเวอร์มาให้เราเล่น UHC ในครั้งนี้นะครับผม
มีคำถามครับยกมือก่อนมีคำถามครับ เจอกันใน part แรกทำไงครับ
อะไรนะครับ
แลก Skype กันให้เรียบร้อยครับแล้ว part แรก
20 นาทีแรกทำไงครับ
20 นาทีแรกเรามีหัวใจทองครับ
ไม่ค่ะ
เรามีหัวใจทอง20 นาทีแรก
เดี๋ยว มาถึงเจอเพื่อนใน part แรกก็คือ add กันเลยใช่ไหมครับ
ก็ add เลย
ทีมนี้ ก็ add กันใช้คำสั่งนะครับหรือถ้าไม่ได้ก็เรียกชินอนครับเขาขออาสาครับ
อยากเล่น command ไม่มีอะไรมาก
พี่ว่าทุกคนเข้าใจกติกากันหมดแล้วงั้น ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วเจอกันซีซั่นนี้กูชนะแน่นอนไปเลย
พี่แกเอาความมั่นใจมาจากไหนวะเนี่ย
เราเจอกันทุกคน
ความมั่นใจมาก
โอเคนะฮะ เริ่มสักทีนะฮะโอเค เริ่มตัดไม้ก่อนเลยจังหวะแรก โอ้สำหรับซีซั่นนี้นะฮะต้องบอกไว้ก่อนนะผมว่าอย่าไปคาดหวังอะไรมากนะครับผมเพราะว่าผมนั้น ก็ไม่ได้เก่งเอาชีวิตรอดนะฮะก็แค่เล่นมินิเกมบ่อยเฉยๆนะฮะก็เท่านั้น โอเค เริ่มกันเลยนะฮะ UHC นะฮะ นี่ก็พี่ทูชวนเข้ามาชวนเข้ามาก็เลยมาเล่นนะฮะ โอเคก็กติกาก็อย่างที่ได้ยินนะก็คือว่าถ้าเราเจอใครนะก็คือว่าไอ้นี่ได้เลยนะ โอเค ผมจะเล่นแบบชิวๆตายก็คือตายฮะโอ้โห มาได้ทำไมมันขุดได้เจอแต่กาเวลวะแม่งเซ็งมาก โอเค เราต้องเอาแอปเปิลด้วยสินะ ก็คือว่าซูมไม่ได้นะฮะซูมไม่ได้ต้อง บอกไว้จุดๆนี้เลยว่าโคตรเซ็ง <laughs> มันซูมไม่ได้ โอเค ก็ หินก่อน สักนิดหนึ่ง ถ้าเกิดเจอใครแล้วทีม ก็ดี <laughs> ตอนนี้เรามีหัวใจทองอยู่นะฮะก็คงไม่ต้องกลัวอะไร โอเคเรา เอานี่ไปก่อน เก็บหินไปก่อน โอเคดาบก่อนเลยจังหวะแรกดาบแล้วก็ นี่แล้วก็นี้ มา ไปหาอาหารก่อนก็อาหารนี้หุ้ยเจอวัวโอ้ my goodness เก็บวัวสิโอ้ โอเคเก็บนี่เก็บนี่ เก็บไม้ ไม่ใช่เก็บไม้หรอกจริงๆก็จะเอาแอปเปิล <laughs> จะลงเหมืองหาแอปเปิลคือว่าแม่งถ้าเกิดตาย fail นี่เป็นอะไรที่ epic มากเลยนะ บอกแล้วอย่าไป ไอ้นี่มากไม่ต้องคาดหวังในตัวอะไรผมมากผมก็เล่นปกติของผมนะฮะ ว่าผมว่าผมไม่ชนะแน่นอนอยู่แล้วแหละก็บอกว่าคนเก่งมันเยอะ สปาวห่างกันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจว่าสปาวห่างกันมากไหม ตรงนี้มีเหมือง เนื้อเรามีอยู่น้อยนิด คิดว่าตอนนี้ยังไม่ควร <gasps> โอเค หมูมันอยู่ตรงไหนอีกว่าซูมก็ซูมไม่ได้ มันเล่นละขัดขัดไงไม่รู้ฮะโอเคตรงนี้มีหมู ไม่มีเนื้ออยู่ชิ้นเดียววะ ตอนนี้รู้สึกว่ายังไม่มีใครเจอทีมนะฮะ ยังครับผมยังไม่มี แอปเปิลไม่ drop เลยเหรอ แอปเปิลจ๋า drop ให้ข้าหน่อยเถอะ อย่าบอกนะว่าถ้าเกิดไม่เล่นอีกนี่ เพลียแล้วเนี่ย <laughs> กูเก็บอะไรครบแล้วเนี่ย โอเคน่าจะเล่นนะฮะน่าจะเล่นโอเค4 minute ละ มาเก็บไม้ไปก่อนจังหวะนี้ ยังไม่เจอใครนะ โอเคอย่างน้อยเราก็มีนี่อยู่อันหนึ่งวะ เอ๊ เห็นได้หรือเปล่าหรือว่าตาฝาด น่าจะตาฝาดมั้ง ถ้าเจอคนที่พอพึ่งพาได้ก็เยี่ยมไปนะฮะแต่ถ้าเกิดไม่เจอนี่ก็เซ็งมาก แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมเพราะว่ามันเป็นแค่เล่นกับช็อปมิดนะฮะสำหรับ UHC ซีซั่นนี้ มันจะมี trick ไอ้นี่อยู่นะฮะ trick เขาเรียกว่าเป็นไอ้นี่อยู่เหมือนกัน trick UHC เมื่อกี้ผมเห็นใครวะ อ่านชื่อไม่ทันเดี๋ยวไม่เท่าไหร่ไม่เป็นไรหรอกมั้ง โอเค โอเคเดี๋ยวตรงนี้มันเป็นต้นโอ๊ก ฮัลโหลแมนไม่มีนะ ไม่ได้ไม่ได้เราต้องรีบหาแอปเปิล ถ้าไม่มีนี่เซ็งเลยนะ ตรงนี้เรามาขุดไอ้นี่นี่ว่าตรงนู้นที่เราเป็นที่ <coughs> เมื่อกี้เหมือนเห็นคนเราจะได้ทีมกับน้องแกแล้วมั้งเนี่ย ผมเห็นไม่เห็นชื่อเมื่อกี้ ไป mining เลยแล้วกันนะฮะ จังหวะนี้ <laughs> ชิต เอ้ยเราไม่ได้แล้วเราต้องหาเหมืองลงแล้วฮะ ต้องหาเหมืองลงแล้วโอ้โหแล้วเนื้อเรามีน้อยมากโอเคไก่ ตรงนี้มีไก่ใช่ไหม ฮะฮัลโหล ฮัลโหล แวบ ไก่2ชิ้นขอบคุณครับ What มีสปาวมอนอยู่โอ้มันเป็น รู้สึกจะเป็นอะไรด้านล่างนะฮะ บ่อด้านล่างหรือเปล่าผมไม่แน่ใจโอ้โหลงไป sugar cane วู้เดี๋ยวกลัว fall damage มาก เอาแล้ว แวบ โอเค โอเค วางบล็อก เอานี้ใส่ นี้แล้วกัน ลงไปด้านล่างครับ โอเค เฮ้ยถ้าเกิดผมว่าผมไม่เจอใครอย่างเงี้ยผมก็ตายอะดิ <laughs> แบบ ไปเจอแบบทีมเงี้ยก็น่าจะตายฮะ <laughs> ก็คงต้องพูดคำว่า GG What วู โอ้ my chef เหรอโอ้ nope มาเจอ my chef ได้ไงนี่ เป็นอะไรที่ แปลกมากๆ แต่ว่า มันจะเสี่ยงเกินไป ต้องกดแน่นๆเลยนะเมื่อกี้ มันจะเสี่ยงไปไหมถ้าเกิดเราลง my chef เนี่ย โอ้ย เอามา คือว่าผมเป็นคนที่เล่นแล้วแบบผมไม่ค่อยได้แอปเปิลทองอะไรกับเขาสักเท่าไหร่หรอกนะผมจะบอกไว้ก่อนเพราะว่าผม ประมาณนี้ฮะประมาณนี้ มีหลุมๆด้านล่างด้วยเอาไงดีตานี้ โอ้ creeper Oh my goodness ลำบากมากเลยเนี่ย นี่เกิดตายก่อนนี่อายชาวบ้านชาวเมืองกันนะเนี่ย โอเค โอ้จะมืดแล้วด้วย เป็นกรรม ผมว่าเราควรที่จะลงด้านล่างแล้วแหละ เฮ้ยแอปเปิลไม่ drop จริงเหรอวะ โอ้แอปเปิลมึงอึดมาก มึง โอ้โห โอ้โห เฮ้ยอย่างน้อยเรามีหัวใจนี่อยู่ หัวใจทอง เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องไปวางอันนี้ก่อนนี่ว่า เราต้องเอาโต๊ะนี่อีก2อันมั้ง โอเค อันนี้18อันเลยเผาไป18เฮ้ยแอปเปิลมึงตกให้กูสักลูกก็ได้นะกูอยากจะกราบงามๆสักทีหนึ่ง โอ้มันไม่มีแล้วแหละ มันไม่มีแล้วค่ะ ต้องไปแล้วเนาะเนี่ย พอแล้วพอแล้ว พอแล้วพวกพอแล้ว ลงสิพวกรออะไรล่ะ เจอมาเชฟลงดีๆนะฮะลงต้องลงดีๆ โอเค Oh shit โอเคเจอ my chef my chef ถ้าเกิดได้ยินเสียงอะไรต้องขออภัยนะเพราะว่าบ้านผมนั้น มีอะไรนิดนึง โอ้ โอ้ โอเค วะ โอ้ nice โอเคเก็บมา วันนี้เก็บอันนี้มา เก็บเหล็กมาก่อนเก็บเหล็กมาก่อน วู้ ครับ โอ้โหแบบ creeper อะไรอย่างงี้แบบเยอะมาก จะไหวเหรอเนี่ย โอ้โห โอ้โห nice แต่เหล็กตรงนั้นไม่น่าเอามากเลยอ่ะ <laughs> เหล็กตรงนั้นไม่น่ามาก คือขึ้นไม่เอาดีไหมเนี่ย ขึ้นไม่เอาน่าจะดีกว่า คุ้มกันไหมเนี่ย กูเสียวตกจริงๆ ตกลงไปก็คงไม่เป็น damage แต่ว่า เราควรเล่นแบบ safe มากกว่านี้ โอเค มีสเกลนะ มึงมีสเกลกูเคืองนะ กูบอกไว้ก่อน ไอชิบหาย ขึ้นขนาดกูไม่ขึ้นมึงไม่มี แต่กูขึ้นปุ๊บ มึง spawn กูทุบหน้าให้ ที่หน้าพี่ทำแบบนี้ โอ้โคตรเซ็ง อย่านะ ขุดดีๆนะซี <laughs> ตกไปนี่อนาถนะ โอเค โอเค เราก็เผาอันนี้ 1 2 3 4โอ้มีทีมมันยังฮะ Two Faster โอเคฮะ พี่ทูกับชินนะฮะ ชินนนะฮะ ตอนนี้ทีมกันไปแล้ว โอเค เยี่ยมไปเลย โอเค อ๋อ เราควรขึ้นไปตักน้ำดีไหม เราไม่ควรเนาะ อ๋อ นบ ควรเก็บเหล็กให้พอก่อน โอเค 14 มินิทแล้วฮะ เกมเริ่มไปรู้สึกว่าเงียบเหงามาก คือแบบ กูยังไม่ได้ทีมกับใครเลยอ่ะ โอเค เฮ้ย นบ นี่ โอเค ว้าว Monster Hunter ฮะ พี่ทูเอาแล้วฮะ โอเค ลืมไปนะผมว่าเรามี หัวใจไอ้นี่นะฮะ ตรงไหนตรงนี้น้ำปะ เอ๊ ถ้ามันไม่เป็นน้ำนี่ GG นะฮะ บอกไว้ก่อน เอ๊ลงเลยแล้วกัน Oh my goodness สิ่งที่ผมกลัวมาอีกแล้วค่ะ มันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้วกูกลัวกูเกลียดไม่เอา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  โอ้ยให้ตายเถอะพระพุทธรูป กูควรจะทำยังไงวะเนี่ย อย่า กูกลัว โอ้ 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 no no อ้าว no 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 อ้าว shit กูไม่น่ามาเลยค่ะ โดนไปแล้วฮะหัวใจกูหมดแล้ว โอ้ กูคิดผิดไหมที่กูลง Minecraft เนี่ยโอ้ยกูจะตายก่อนที่ ยังไม่ได้เจอใครเลยเหรอ โอ้โหโอ้โหข้างล่าง อีกแล้วเหรอ ยังมีใครนะ มีกูคนเดียวในทีมด้วยทำไมกูต้องเป็นคนเปิดด้วยโอ้ เป็นไรฮะแต่ทุกคนก็เหมือนกัน ตอนนี้เราเพียงแค่ว่าเราอ๋อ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  ตอนนี้เราเห็นอะไรบางอย่าง ต้อง10อีกตั้ง4 นาทีเอ้ยเอาเป็นว่าเราเผาไอ้นี่ก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวก็เหมือนกันคือแม่งกะใช้คุ้มมากเลยเมื่อกี้ <laughs> โอ เค What งงสิงงสิ <laughs> ทำไมกูต้องมาเป็นคนเปิดแบบ damage ด้วยเนี่ย โอ้ย